สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือน 2565 ตุลาคม 2565 นะครับกับบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปสักหน่อยนะวันนี้มาอัดคลิปแต่เช้าด้วยมาพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปกับบรรยากาศวิวดีๆแบบนี้ด้วยเลยนะครับ คลิปประจำเดือนตุลาคม 2565 เนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนไปติดตามรับชมเนี่ยนะฝากคลิปอื่นๆที่ผมทำขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีหลายคลิปทำขึ้นมาก็ดูใน playlist ได้ทั้งในเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องความรู้ของโหราศาสตร์และวิธีการแก้ไขดวงชะตานะครับเดี๋ยวจะผลิตคลิปอื่นๆมาให้อีกมีคอนเทนต์เยอะเลยเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงยังไงให้พูดให้ได้ง่ายกระชับมากที่สุดเพราะว่า detail และรายละเอียดของข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปด้วยในบางเรื่องนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชม คลิปประจำเดือนตุลาคมทั้ง 12 ราศีกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกัน ชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัว พระพุธเลข4นะเดือนนี้มีดาวพุธย้าย2ครั้งเลยในเดือนเดียวนะครับแต่เดี๋ยวเราไปคุยกันในเรื่องของดาวที่หยุดนิ่งกับที่ก่อนกันจะดีกว่า ดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก็มีแต่ดาวดวงใหญ่คือพระเสาร์พระราหูและดาวพระพฤหัส นะครับเริ่มต้นที่ดาวพระเสาร์ก่อนดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเป็นเกษตรสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างดีนะไม่น่ากังวลอะไร นะครับและที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ดาวพระเกตุก็จะย้าย แต่ย้ายมาอยู่ในเรือนปัตตานีเดี๋ยวไปว่ากันนะมันย้ายวันที่3นะครับ ดาวพระราหูเลข8ดาวพระราหูเลข8เป็นดาวเจริญสุภะนะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือน ลาภะ อยู่ตรงเนี้ยมานานแล้วเครดิตชื่อเสียงของชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างดีนะครับจะทำอะไรก็ สร้างชื่อให้กับตัวเองช่วงนี้ดี ทำเลยจัดเลยนะครับแล้วก็ต่อไปคือดาวพระพฤหัสเลข5ดาวพระพฤหัสเนี่ย เป็นดาวเจริญกรรมะตอนนี้โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกรรมะชาวลัคนาราศีมิถุนเรื่องการงานค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเรื่องการงานยังไงชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็พยายามเรื่องนึงหาความรู้หา อะไรความรู้หา งานวิชาการหาอะไรให้กับตัวเองจะทำอะไรก็มีความรู้ให้มากๆแบบนี้เนี่ยจะส่งผลดีให้กับหน้าที่การงานตัวเองค่อนข้างมากนะครับ เดือนนี้มีดาวเยอะดาวย้ายเยอะแต่ว่าแค่ไม่กี่วันเอาวันแรกก่อนย้ายพร้อมกัน3ดวงเลยคือมีดาวพระอังคารพระพุธและดาวพระเกตุนะครับเริ่มต้นที่ดาวพระอังคารก่อนแล้วกันพระอังคารเลข3เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย โคจรเข้ามากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีมิถุน มีลาภนะ มีโชคลาภนะ แต่ว่าโชคลาภเนี่ยหาได้จากอุปสรรค ปัญหาหรือความเดือดร้อนนะครับ ลองดูแล้วกันไปหาตรงไหนได้ แล้วไปเสี่ยงเอาเองนะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความถึงเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเล่นหวยอะไรอย่างนี้หรอก ความหมายโชคลาภหรือลาภะเนี่ยมันคืออะไรที่มันได้มาง่ายๆ นะครับ ไม่ได้มีอะไรสูญเสียไป พวกนี้เขาเรียกว่าโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันได้มาง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น เงินจากประกันก็ได้นะครับ คือเจ็บป่วยแล้วมันได้เงิน โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภประเภทหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เราได้มาง่ายๆ ของแถมอย่างเงี้ยก็ได้นะไปซื้อของไปซื้อยาไปซื้อแมสอะไรได้ของแถมมาก็ถือว่าเป็นลาภประเภทหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ดาวพระพุธเลข4พระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย โคจรเข้าสู่เรือนพันธุเป็นเกษตร ชาวลัคนาราศี มิถุนเนี่ยนะ ช่วงนี้อยากได้บ้านอยากซื้อบ้านก็จัดว่าดี มีโอกาสพบปะญาติพี่น้องของตัวเอง อยากทำอะไรกับญาติพี่น้องพูดคุยติดต่อนะครับทำการงานซื้อบ้านซื้อช่องเป็นในหน้าช่วงนี้ ทำดีทำได้ทำเลย แต่ว่าช่วงเวลามันไม่ค่อยนานเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปก็ดาวพระเกต พระเกตเนี่ย ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานีเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุน ฟังให้ดีๆ ความคิดมาก ความวิตกกังวลช่วงเวลานี้ค่อนข้างมาก ใครก็ตามแต่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรควิตกกังวล ช่วงนี้ <laughs> ช่วงที่พระเกตอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ หายูกยานะ ไปหาหมอทานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้อาการของตัวเราเองเนี่ยมันกำเริบนะครับ ดูแลตัวเองเยอะๆ โอเคไหม นอนหลับเนี่ยมีโอกาสฝันค่อนข้างมากนะครับ นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มดาวพระเกตมันทำให้เราเกิดความวิตกกังวลแบบนี้แหละนะครับ ก็ ระมัดระวังตัวเองไว้ละกัน คนรักคู่ครองที่อยู่ด้วยกันเนี่ย คุยกับเขาก่อน <laughs> ถ้าเรามีอาการไม่ค่อยดี เดี๋ยวมีเรื่องทะเลาะกัน มันจะไม่ดีเอานะครับ ต่อไปนะครับก็มีดาวย้ายละในวันที่ 18 ตุลาคมนะ 18 ตุลาคมดาวพระอาทิตย์เลข1ย้าย ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ศาสตร์จะนะครับ โคจรเข้าไปเรือน ปุตตะ เป็นนิดด้วยนะเป็นพินทุบาทด้วยนะ แหม ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะ ผมว่าใครที่ป่วยเนี่ยนะ เป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลนะ ช่วงนี้ยังไงก็ ติดต่อพูดคุยกับหมอไว้หน่อยนะ ยาเนี่ยติดตัวไว้ อย่าให้เกิดความวิตกกังวลโอเคไหม มันเป็นช่วงเวลาที่เราก็ค่อนข้างเหงาอะนะ เพื่อนฝูงก็น้อยนะจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยไป มันเก็บตัวอยู่ลำพังอะนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมัน ก็มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะอยู่ลำพังแล้วดีโอเคไหมนะครับควรไปเจอผู้คนแต่เราไม่ยอมไปเจอใครนี่ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวหาอะไรทำนะครับหรือจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่ว่าถ้าท่านจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะก็ดูสักนิดนึงบางทีผมเคยมีประสบการณ์ บางทีเราเป็นโรคเครียดโรควิตกกังวลหรือซึมเศร้าเนี่ย เวลาเลี้ยงสัตว์บางครั้งถ้าเรามีอารมณ์รุนแรงเนี่ยก็สงสารมันนะครับคือเอาเป็นว่าหาอะไรทำนะครับอย่าให้ตัวเองอยู่เฉยๆมีอะไรให้เราทำมีอะไรให้เราคิดแล้วก็เรื่องยาเนี่ยอย่าให้ขาดเลยนะครับช่วงเวลาเดียวประมาณสัก2เดือนนะกลางเดือนธันวาก็คงหายแล้วแหละอาการพวกนี้โอเคนะครับ ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็ในวันที่21ตุลาคม21ตุลาคมนี้ดาวพระศุกร์เลข6ย้าย ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะด้วยโคจรเข้าอยู่ในเรือนปุตตะเป็นเกษตร ผมว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะอย่างน้อยเรื่องนึงที่ดีก็คือเรื่องโชคลาภเรื่องทำอะไรเราได้มาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากจะซื้อข้าวซื้อของมันเป็นเรื่องเสียตังค์อีกแล้วนะอยากจะซื้อข้าวซื้อของอยากจะ อะไรอะ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลานี้ก็เอาหนักก็ไปก็ได้เที่ยวก็ได้ นะครับเสียเงินซะหน่อยนะหาความสุขให้กับตัวเองอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยอย่าทำให้ตัวเองเหงา มันไม่ดี แต่ถ้าเราออกไปเที่ยวหน่อยนะได้ใช้จ่ายเงินหน่อยนะครับไปพบปะผู้คนไปในสถานที่ใหม่ๆได้ไปซื้อของอะไรให้กับตัวเอง โชคมันดีมีโอกาสไปแล้วได้ของแถมนะครับได้เจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้เจออะไรที่มันคุ้มค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนก็แก้ไขด้วยวิธีนี้ไปหน่อยแล้วกันดูกระเป๋าตังค์เราให้ดี ใช้เงินแต่มันพอดีแต่เดี๋ยวมันจะได้สิ่งที่กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าเท่านั้นเองมันก็เป็นช่วงเวลาที่แต่อย่าลืมนะดูกระเป๋าตังค์ให้ดีอย่าไปเวอร์วังเกินจริงเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนนะครับ สุดท้ายละดาวที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือในวันที่23ตุลาคม23ตุลาคมดาวพระพุธเนี่ยย้ายพระพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศี มิถุนนะครับก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ผมว่า หาอะไรใหม่ๆทำ อะไรที่ เราไม่เคยทำไม่เคยเที่ยวไม่เคยไปก็ลองดูช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีอย่าปล่อยให้ตัวเองเหงาอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ลำพัง หาอะไรใหม่ๆทำให้มันเกิดความตื่นตัวตลอดเวลาให้มันเกิดความไม่ต้องท้าทายก็ได้ถ้าเราไม่ชอบการ challenge เนี่ยนะแต่ว่าหาอะไรใหม่ๆทำที่มันมีความรู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากเดิมมีอะไรที่มันใหม่คนเราอ่ะเวลาอยู่คนพังอยู่คนเดียวหรือมันเกิดความเหงาเนี่ยนะครับ มันหาเพื่อนไม่ได้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้เนี่ยก็คือการหาอะไรใหม่ๆทำหาสถานที่ใหม่ๆไป มันมีความคิดใหม่ มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในหัวเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่เหงา นะครับ เพื่อนใหม่ สถานที่ใหม่ อะไรที่เที่ยวใหม่ ไปเจออะไรที่มันแปลกใหม่มันเราได้คุยกับตัวเองเนี่ยผมว่ามันก็โอเคแต่อย่าลืมแล้วกันว่าดาวพระเกตเนี่ย เราอย่าไปขาดเรื่องการทานยานะการพบปะแพทย์เรื่องนี้ก็อย่าลืมแล้วกันแต่ถ้าท่านไหนไม่ได้มีโรคพวกนี้ผมไม่ต้องกังวลนะครับ หลักๆก็เอาเป็นว่า ให้ระมัดระวังเรื่องการนอนเรื่องความคิดความคิดมากความกังวลนอนไม่หลับฝันเยอะผลกระทบก็มีเท่านี้ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คงได้ไปในสถานที่ใหม่ได้ไปเจออาจจะเจอธุรกิจใหม่ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ก็ได้ก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเอาละนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปโหราภาษากฎหมายของผมนะครับยังไงอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับการกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เนี่ยเพราะมันแหมเป็นกุศลที่ดีสำหรับทุกๆท่าน <laughs> ที่ช่วยผม กระจายคลิปออกไปนะครับก็ผมพูดในเรื่องของวิชาการนะไม่ได้งมงายอะไรมากก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดแชร์กันให้หน่อยนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ